สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชาเขียวโกโก้สูตรแก้ว 22 ออน ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีโกโก้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นของทิวลิปโกนะคะ หรือใครจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ 2 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำร้อน 50 ml ค่ะ คนให้โกโก้ละลายดีเลยค่ะ มาทำส่วนของชาเขียวต่อค่ะ ชาเขียวตามือนะคะ วันนี้ใช้ 2 ช้อนชาค่ะ ยกถุงกรองขึ้นค่ะ ราดน้ำร้อนลงไป 100 ml ค่ะ พักไว้ 3-4 นาทีนะคะ ชาที่พักไว้ครบเวลาแล้วค่ะ เทสลับไปมา 3-4 รอบค่ะ แล้วบีบเอาน้ำชาออกให้หมดค่ะ นั้นใส่นมข้นหวานลงไป 30 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นมข้นจืด 30 ml ค่ะ ขั้นตอนนี้ใครจะเพิ่มเป็นครีมเทียมหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เตรียมแก้ว 22 ออนค่ะ จากนั้นเทชาเขียวใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วค่ะ ตามด้วยโกโก้ค่ะ ค่อยๆเทวนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูชาเขียวโกโก้ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ